เตรียมพร้อมอีกครั้ง รวมพลังไปเลือกตั้งเทศบาล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หรือหนังสือแจ้งเจ้าบ้านและหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา เตรียมบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นใดของราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนเช่น ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตเป็นต้น ตรวจสอบสิทธิ์รับบัตรเลือกตั้ง2ใบเข้าคูหากากบาท บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทเลือกได้ไม่เกิน6หมายเลข บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกากบาทเลือกได้เพียงหมายเลขเดียว ก่อนที่จะกากบาทดูบัตรเลือกตั้งว่าเป็นบัตรเลือกตั้งประเภทใดเพื่อป้องกันบัตรเสีย สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง เตรียมพร้อมอีกครั้งรวมพลังไปเลือกตั้งเทศบาล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยใดได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store หรือหนังสือแจ้งเจ้าบ้านและหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา เตรียมบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือหลักฐานอื่นใดของราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน เช่น ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตเป็นต้น ตรวจสอบสิทธิ์รับบัตรเลือกตั้ง1ใบเข้าคูหากากบาท บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทเลือกได้ไม่เกิน6หมายเลข ก่อนที่จะกากบาทดูบัตรเลือกตั้งว่าเป็นบัตรเลือกตั้งประเภทใดเพื่อป้องกันบัตรเสีย สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง พี่น้องประชาชนครับ การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่กำลังจะมาถึงในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ บัตรเลือกตั้งทุกใบมีความหมาย บัตรดีคือเสียงของคุณที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ท้องถิ่น อย่าทำให้คะแนนเสียงของคุณสูญเปล่า กากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายในบัตรเลือกตั้งอย่างถูกต้อง บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทเลือกได้ไม่เกิน 6 หมายเลข บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกากบาทเลือกได้เพียงหมายเลขเดียว หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครใดให้กากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ก่อนจะกากบาทดูสักนิดว่าบัตรเลือกตั้งดังกล่าวเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นอย่าทำเครื่องหมายอื่น ห้ามฉีกบัตรเพราะนั่นคือบัตรเสีย และการฉีกบัตรมีความผิดตามกฎหมายอาจติดคุกทำให้เสียงของคุณไม่ถูกนับเป็นคะแนนให้แก่ผู้สมัคร ร่วมสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง ทุกเสียงของคุณมีค่า กากบาทบัตรเลือกตั้งอย่างถูกต้อง กากบาทบัตรดีเสียงนี้มีค่า พัฒนาท้องถิ่นไทย สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้งร่วมเป็นพลังต่อต้านการทุจริต และติดตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 หากพบเห็นการทุจริตหรือการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสามารถแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและแอปพลิเคชันตาสับปะรดรายงานสถานการณ์ได้ทันทีผ่านข้อความภาพเสียงหรือวิดีโอเพื่อป้องปรามการทุจริตเลือกตั้งได้ตลอด 24 ชั่วโมง เบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนจะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูล และต้องไม่มีเจตนาหรือจงใจกลั่นแกล้งเพื่อทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสื่อมเสียหรือเสียหายรวมทั้งต้องไม่แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาสับปะรดได้แล้ววันนี้ทั้งอุปกรณ์ระบบ Android และอุปกรณ์ระบบ iOS สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1444 สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง แจ้งเหตุ แจ้งเหตุมีเหตุด่วนจำเป็นไม่สามารถไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีได้สามารถแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 พฤษภาคมและ 12 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ดังนี้ 1. แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยตนเอง โดยยื่นแบบสถ/ผถ 1/8 ต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ 2. หากไม่สามารถยื่นได้ด้วยตนเอง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถมอบหมายให้ผู้อื่นยื่นแทนได้ หรือจัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปยังนายทะเบียน 3. แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียน กระทรวงมหาดไทย หรือผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้เลย เป็นวิธีที่สะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลาจริงๆนะ จะบอกให้ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง ฉีกบัตรทำลายบัตรเลือกตั้ง มีความผิดโทษถึงติดคุก ห้ามขาย จำหน่ายจ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 จนถึง 18 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ฝ่าฝืนมีความผิดติดคุก รับเงินซื้อเสียงมีความผิดโทษถึงติดคุก แจกเงินซื้อเสียงมีความผิดโทษถึงติดคุก ถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วมีความผิดโทษถึงติดคุก โชว์บัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วมีความผิดโทษถึงติดคุก การละเมิดกฎหมายเลือกตั้งเป็นการทำลายความยุติธรรมในสังคม และบ่อนทำลายอนาคตของประชาชนทุกคน เงินซื้อเสียงอาจให้ประโยชน์ชั่วคราว แต่ความเสียหายที่ตามมาอาจอยู่ตลอดชีวิต จงใช้สิทธิ์อย่างซื่อสัตย์เพื่ออนาคตของคุณเอง เลือกตั้งที่โปร่งใส คือรากฐานของประชาธิปไตย ต้องไม่รับเงินซื้อเสียง คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง